ต้องบอกว่าเป็นเรื่องฮือฮากันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเมื่อคุณแม่ลูกสามปิ่นเก็จมณีนะคะ ได้ออกมาโพสต์คลิปค่ะ ออกกำลังกาย พร้อมกับแคปชั่นสุดแซ่บนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้ใครหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยต้องสะดุดตากันเลยค่ะ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยมีการแคปชั่นเอาไว้นะคะว่าเกิดเป็นแม่ต้อง strong ไม่ใช่สตอ พร้อมกับอีโมจิเบ่งกล้ามค่ะ แล้วก็อีโมจิสตรอเบอรี่ด้วยค่ะคุณผู้ชมทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าถูกใจกับแคปชั่นค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าเอ่อเป็นการให้กำลังใจนะคะ บอกว่าคุณปิ่นเนี่ยมีลูกชายสามคนทั้งเพียบพร้อมคุณภาพดี ส่วนใครที่มีลูกผู้หญิงเนี่ยก็ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก จะได้ไม่เป็นปัญหาของสังคม กฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอ บางคนก็บอกว่าเที่ยงคืนเนี่ยเปิดมาเจอแคปชั่นแบบนี้เนี่ยโดนใจสุดๆไปเลย แล้วก็มีนักแสดงรุ่นน้องนะคะ อย่างหนิงปณิตาค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมบอกว่าชอบชอบชอบค่ะ ก็เรียกได้ว่าจะทำอะไรช่วงนี้ค่ะสำหรับคุณปิ่นเก็จมณีเนี่ย ก็ถือว่ากลายเป็นที่จับตามองอยู่เรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม